ไปไหนลูก จุกุ น้องภูผาทำอะไรครับ
Music time!
ทำอะไรเอ่ยลูก
We are rocking to the beat. Come on now, move your feet. Sing along, it won't take long. Join our animal band. We are rocking to the beat. Come on now, move your feet. Sing along, it won't take long. Join our animal band.
เรียบร้อยครับ แตกแล้วอเดซินแจกห้าร้อย ทำไมไม่เล่นดีๆล่ะลูกเอ้ย น้องภูผา น้องภูผาครับ มาหาพ่อมา มาหาพ่อมา มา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 กินนมมา ภูผาภูผามาภูผาครับมากินนมมา นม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 กินจะได้โตไวๆมา เอาไม่สนใจเลยบ่ พ่อไม่ให้กินเลย นะกินนมกินนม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 คืออะไรรู้ไหมเธอจ้า โอเค มาลงมาลูก ไปเล่นไหนไปเล่นไหน ไปไปไปเล่นเล่นตรงที่นอนไป อย่า มั่วซั่ว ไป จะจับอะไร ไม่เอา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  ไปเล่นที่อื่น เออ ไม่ อย่าดึงกางเกงพ่อสิลูก อ่ะอย่าดึงกางเกงพ่อว่าเจ็บ ทำอะไร อืม ข้ามไปเลยข้ามไปเลยไปดูมิกกี้เมาส์น่น อ่ะไปไปไปวิ่งครับวิ่ง